อัปเดตดอกคูณนะฮะคูณสีรุ้งหรือคูณสีชมพูนะครับ นับจากตั้งแต่วันที่นะลุงเห็นดอกคนแรกเนี่ยนะครับ ก็ผ่านมาแล้วประมาณ10 วันมั้งนะฮะ เราก็เฝ้ามองเช้าเย็นเช้าเย็นนะเมื่อไหร่น้องเขาจะบานสักทีเนาะนะครับ นะล่าสุดนะฮะเช้าวันจันทร์วันนี้ก็ นะเห็นสีชมพูออกมาเยอะมากนะโอ้โหทำไมกล้องเสือพาไปชัดขนาดนี้นะฮะ Samsung S24 Ultra เนี่ยนะครับโอ้โหชัดจริงๆนะฮะ เริ่มเห็นนะฮะ สีชมพูออกมาเรื่อยๆแล้วนะครับผม มีทั้งหมด3ช่อนะฮะ ช่อเล็กสุดอยู่ข้างบนนะฮะ ช่อใหญ่สุดอยู่ตรงกลางนะครับ นะส่วนด้านล่างก็จะเป็น นะช่อกลีบออกมาหลายๆแฉกนะฮะ ลุ้นกันต่อไปวันไหนเนาะนะน้องถึงจะบานให้เราชื่นชมนะครับ นะแต่ที่แน่ๆต้องสวยอย่างแน่นอนนะคุณผู้ชม เมื่อเช้า 23 องศานะแต่ตอนนี้ แดดมาแล้วนะครับ ที่ท่าทีที่ฝนจะตกก็ไม่เหลือแล้วนะฮะ FC ดูนะชีวิต YouTube กว่าจะได้แต่ละคลิปมาให้คุณผู้ชมได้ดูเนาะ ตั้งแต่เช้าน้ำยังไม่ได้กินข้าวยังไม่ได้แตะ
ยังเลยงานก็ยังไม่เสร็จ
งานก็ยังไม่เสร็จนะแต่ก็ต้องมีคลิปส่ง
แต่
AI เนาะ
ต้องมีงานส่งนะยังไงก็ฝาก FC นะคะส่งคลิปให้ด้วยนะคะเพิ่งจะลงคลิปแรกแต่ยังไม่ลงหรอกกำลังต่อ
เสือพาไปก็ยังไม่ได้ลงเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชม
ค่ะ เราก็ทำงานควบคู่กันไป
ทำงานไปด้วยนะฮะลงคลิปไปด้วยนะครับ โอ้โหดอกกุหลาบ ป๊าด ไม่ใช่อันนี้นะอันนี้บานชื่นนะฮะมองทะลุไปนี่ป๊าดทำไมสวยอย่างเงี้ย สวยมาก นี่คือการ์ดสกสสวัสดีปีใหม่เมื่อยุค30 ปีก่อนใบละ50 ตังค์ใบละบาทนี่นะฮะกุหลาบแบบนี้เลยนะครับป๊าดเดี๋ยวลมจ๋านิ่งๆเลยลม อุ้ยทำไมมันงดงามขนาดนี้นะกลีบใหญ่กลีบโตแข็งแรงมีความสมบูรณ์ของดอกกุหลาบอย่างชัดเจนนะฮะ นี่แหละนะฮะกุหลาบที่ฉันใฝ่ฝัน <laughs> สวยมากเลยคุณผู้ชม โอ้โห นะมีน้องแดงแล้วก็ต้องมีน้องชมพูนะฮะ โอ้นะครับยังไม่บานนะครับค่อยๆบานแล้วนะฮะพรุ่งนี้น่าจะเต็มที่นะฮะ ส่วนเฟื่องฟ้าก็อารามนะฮะ งดงามจริงๆนะครับเต็มพื้นที่เลยนะฮะ หลากสีสันนะครับ วันนี้วันจันทร์ใช่ไหม นะวันจันทร์เราก็จะไปนะ ท่องคาถานะครับนาคประจำวันจันทร์นะครับ มีท่านใดเกิดวันจันทร์เหมือนเสือพาไปบ้างนะฮะ กดหนึ่งมารัวๆเลยนะฮะ ปะนะครับ วันจันทร์ชื่อองค์ จันทนาคราชนะครับ สีเหลืองทองนะฮะคู่กับวันพุธสีเขียวนะครับ บทสวดองค์จันทนาคราชนะครับโอมนะติตังพยามะจันทะอภินังนาคาสาธุโนพันเตยมะยมะนะฮะสวด15จบนะครับ และแน่นอนนะวันจันทร์เราต้องไปดูดอกสุพรรณิกานะฮะ โอ้โหช่อข้างบนสุดนนใหญ่มากนะครับ นะแต่ว่า นะด้วยความที่ดอกเยอะเกินไปนะฮะก็เลยเบียดกันนะฮะ แบ่งกันอยู่นะฮะ โอ้โหนี่ก็สวยนี่ในช่อใกล้ๆมือเนี่ย โอ้โห เหลืองสดใสนะฮะ นี่ก็พวงครามนะครับ นะสีม่วงอ่อนๆนะสีครามหน่อยๆนะฮะ ถ้ามันออกดอกไปนานๆปุ๊บมันจะกลายเป็นสีขาวแล้วก็กลายเป็นสีเขียวนะครับ นี่นะฮะอันนี้เริ่มกลายสีแล้วนะครับผม นะเลี้ยวมองมาทางทิศตะวันออกของประตูทางเข้าวังปู่ก็จะเห็นดอกเฟื่องฟ้านะครับเป็นพุ่มนะงดงามมากนะ หลากสีนะ บางสีจะเป็นสีทูโทนนะขาวชมพูนะครับ ฝั่งทิศตะวันตกนะฮะโอ้โหก็ไม่ต่างเลยนะครับ ครองพื้นที่ความสวยงามมาเนิ่นนานแล้วนะฮะ ชะแวบเข้ามาในสวนนี่นะฮะดอกกุหลาบนะฮะ หลากสีสันยังคงบานอยู่นะครับ หอมมากเลย FC นะฮะแปลกเนาะกุหลาบที่บางปูเนี่ยจะหอมมากเลยนะครับ สีไม่ซ้ำกันเลยนะ อ้าวนะฮะเรามาเจอต้น พวงครามที่อยู่ในสวนข้างศาลาธิดาเศรษฐีสีทองด้วยนะฮะ ออกดอกแล้วหนึ่งช่อนะครับ โอ้ต่อไปมันก็จะเลื้อยขึ้นศาลานะเนี่ยนะฮะ ต้องหาอะไรมาให้เขาเลื้อยขึ้นไปนะ ไม่งั้นเขาจะมุดเข้าไปอยู่ในศาลาแทนนะฮะ อาจจะเป็นไม้ไผ่เนาะ อันนี้ก็ฮอลลี่ฮอกสีชมพูอ่อนนะฮะ ฮอลลี่ฮอกมีอยู่ นะสี่ต้นนะคุณผู้ชมนะต้นที่หนึ่งต้นที่สองนั้นต้นสีชมพูเข้มนะฮะสูงมากเลยนะไต่ความสูงไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห อ่ะนะครับ ไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ จะหยุดความสูงที่เท่าไหร่นะฮะ นี่คือต้นที่สี่นะฮะที่เพิ่งเริ่มออกดอกนะ อัปเดตความสวยงามในเช้าวันจันทร์สดใสแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ